สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายมาวันผู้สูงอายุเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ อบต. เพิ่นจัดเด้อจ้า นี่เพิ่นแจกเสื้อ เพิ่นแจกเสื้อเด้อจ้านี่ ยายบ่ได้ไปทางไหนดอก มื้อนี้ยายมาวันผู้สูงอายุ นี่ จ้า นี่เพิ่นเลี้ยงพระนำเด้อ วันผู้สูงอายุ คนกำลังมา เพิ่นเอาไว้ถ้าเลี้ยงจ้า
น้ำอาหารนะคะ ที่วัดพิธีกรอยู่ตรงไหน
ทีมงาน อบต. เขาเลี้ยง
ผู้ใดบ่สะดวก
ลูกคนเฒ่าด้วยจ้า
ไม่สะดวกนั่งเก้าอี้ก็นั่งเสื่อ
นี่น้องสาว มา อันนี้คือกัน มาแจกเสื้อ
มียาความดัน เอายามานำบ่
วันผู้สูงอายุเนาะพี่น้องเนาะ
แม่ มันกินแทนกันบ่ได้เนาะ
แต่งบุญถวายเขา ได้มาร่วมเต้าจะพากันกี่ที มาต้อนรับสาพ่อแม่เอ้ย พอเดือนสามท้องฟ้าสดใสไปทางใดเห็นแต่คนใจบุญ
สำหรับท่านใดที่ยังไม่ร่วมทำบุญนะครับ
เลี้ยงพระวันผู้สูงอายุ แจกของผู้สูงอายุ
นะ เพราะว่าไม่มีไม้กางเขน
แจกของกินผู้สูงอายุด้วยจ้าเด้อ
จะ ทวาทะสัญจะ สะหัสสะเก ปัญจะสะตะสะหัสสานิ นะมามิ สิระสา
ทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าป่ากับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งผ้าป่ากับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ผ้าป่าผู้สูงอายุด้วยจ้าเด้อ
เขาถวายเลยครับ
ยกผ้าป่ามาถวาย
ยกผ้าป่าเข้าไปครับ
พิจารณา
อ๋อ พี่น้อง ผ้าป่า ป้ายวันผู้สูงอายุเด้อจ้าเด้อ
อนุโมทนามิ
แล้วเราเป็นบ่ ปิ่นโตมา
เชิญจะได้ให้ท่านประเคนต่อเลย
นายกปลัดและก็ผอ.โรงเรียนเนี่ยทุกท่าน ที่ได้ ร่วมกันทำกิจกรรม วันผู้สูงอายุควบคู่ผ้าป่าเพื่อสมทบทุนแม่นบ่ อันถามกันบ่ฮู้นี่ละส่วนเขาวัด รถแห่ก็เคยไปแล้วหมอลำก็เบิ่งมาแล้ว เวลาไปวัดนี่ยากยาก ตานังอุปกัปปติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพเพ เต นิมิตตา สัพเพ เต อวมังคลา วินัสสันตุ อายุวัฑฒนวัฑฒโก สิริวัฑ พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา ทุกขภยา เวรา โสกา สัตตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายปิ วินัส
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งพระราชาพระราชินี พระราชโอรสพระราชธิดา คณะรัฐบาลทหารตำรวจ และสาธุชนทั้งหลายที่ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนา ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ มีพระอินทร์พระพรหม พระยมพกาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ นางพระธรณี พระเพิงพระพาย พระแม่โพสพ พระแม่คงคา และเทวดาทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายที่ท่านต้องทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านได้รับความสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงได้ส่วนอนุโมทนา ในกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วในวันนี้ จงถ้วนทั่วทุกตัวคน ทุกตนเทอญ
สาธุ
ภะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
เพิ่นสิรับส่งนะคะ
ทำบุญเสร็จแล้วบัดนี้ วันแห่งผู้สูงอายุ
อันใดจักบาทล่ะเพิ่น
ทำบุญแล้ว ถวายพระเพลแล้วก็สิ เฮ็ดสู่ขวัญคนเฒ่าเด้อจ้า
ซาบซึ้งและเป็นเกียรติอย่างสูง ที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนานวล ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในโครงการจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพ และการดูแลผู้สูงอายุในวันนี้
ก็ท่านรองนายก ท่านกำนัน และประธานสภา สมาชิกอบต.แล้วก็ท่านคุณพ่อคุณแม่ ชาวตำบลนานวลที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมนะครับ ได้มีความยินดีนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติมาเป็นประธานในพิธี การจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2
นี่ก็เป็นวัน
เด้อบัด
สำคัญของผู้สูงอายุ ก็คือวันรดน้ำดำหัวเนาะมื้อนี้เนาะ ผู้สูงอายุของเฮาก็ได้มารวมตัวกันเพื่อว่าจะทำพิธีบายศรีสู่ขวัญเพื่อเป็นสิริมงคลเสริมเติมขึ้นไปอีกพระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นก็ให้มา ได้มาทำพิธีทางศาสนาแล้วบัดนี้ก็เป็นพิธีทางพราหมณ์ ที่นั่งข้างขวา คุณแม่อยู่จุดกลาง มื้อนี้ก็สิให้สมรสคือเก่าละมื้อนี้ <laughs> นะ เอาไปติดกันผู้ใดบ่เห็น
ตำบลนานวลจัด
ตำบลนานวลนี่จัดทุกปีผมมาปีที่แล้วปี2เนี่ยปี2เพราะลูกหลานของเขาเองถือว่าประชาสัมพันธ์ใกล้ชิดติดกันอยู่ตลอดเวลากับพี่กับน้องกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่กับพ่อตีเฮานี่
จัดวันผู้สูงอายุทุกปีเลยตำบลนานวล
นี่แหละคู่สมรสปีที่แล้วมา ปีนี้ก็ให้เสียสมรสอีก
อำเภอสนมได้จ้าเด้อนี่
เฮ้ยเป็นจังไง
จัดวันผู้สูงอายุ
น่าใหญ่นะดีดีดีเพราะว่าดีพ่อนา มาเป็นสักขีพยานในการทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้แก่ผู้สวของเฮามื้อนี้ก็มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกท่านทุกคนภูมิใจดีใจในท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านจัดได้ ในระดับนี้ก็ถือว่าเป็นบุญญาบารมีที่สูงส่งอันที่ลูกหลานได้ทำมาจังสันเมื่อเวลาพามันเชิญเทพเจ้าเราเทวดามี
บ้านหัวนาตำบลนานวลอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์
เห็นสวัสดียานโยชน์ขอให้โหดไหนหนีอันตรายลาคีหายสวงเข็ดโกงหายสูนีขอเข็ดบาทเนี่ยเงินผู้สูงอายุมื้อนี้ก็ได้ทำบุญไปแล้ว เป็นจังไดก็ให้มั่งมีต่อไปเด้อผู้ใหญ่เด้อ คนเรียกขวัญมาไต่เต้า เข้ามาอยู่เทียมตนตัว ขวัญหัวและขวัญแก้ม ขวัญปากแย้มเจรจา ขวัญตามาเยอะขวัญเอ้ย เด้อ มาเยอะขวัญเจ้าไปเดินป่าไกวมาสามมื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปไกลสุดเขต ไกวมาสามมื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปเดินคีรีปงช้าง ขวัญเจ้าไปเก้าอ้างอยู่นำเงือกนำงูก็ให้มา ขวัญเจ้าไปเข้าฮูอยู่นำผีป่าช้า ขวัญเจ้าป่าเล่นนำหมู่ผีพาย เยอะมาอยู่เฮือนนำพ่อเจ้า มาอยู่เฝ้าแม่มารดา มาอยู่เฮือนหลังกว้าง มาอยู่สร้างเฮือนตน มาอยู่พี้กินข้าวแดกงา มาอยู่พี้กินปลากับไข่ มาอยู่พี้เอื้อมไหลมารดาทั้งทาสีทาสาของเจ้าไปไกล ขวัญเจ้าไปหาเล่นดอมดาวนกกระยางก็ให้มา ขวัญเจ้าไปเที่ยวทางดอมนางนกกระเจ้าก็ให้มา ขวัญเจ้าไปหาเล่นนำเผ่าผีโพง เยอะขวัญเอ้ย เด้อ มาเยอะมา มาเยอะคัน ยังบ่ล่ะ มีไข่บ่จักดู เอ้ย จอยพ่อเอ้ย ยายผู้พาบาป
ผูกแขนคนเฒ่า
พัดออกมาเป็นหลอดงามใสซอง เหมือนหนูแก้วซองใสแสงไผ่ของแผงอันประเสริฐ ไผ่แก้วเกิดเมืองสวรรค์ ผัดกันมาสามห้อง ครอบแล้วจึงได้ผูกคนนะเด้อ ผู้สูงวัยเด้อ อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ บัดนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรง หูแจ้งตาใส ไปไวมาคล่อง อายุมั่นขวัญยืน เป็นผืนฉัตรกั้ง เป็นที่ยั่งที่เพิ่งแก่ลูกแก่หลานต่อไป เนาะ บัดนี้เนาะ อีพ่อเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อเด้อ ฟ้าฮ้องจะดุงไป มารฮ้ายอย่ามาเบียด ให้หายเสนียดจัญไร สาธุเด้อยาย ย้อนมันยืนเป็นผืนฉัตรกั้ง เป็นที่ยั่งที่เพิ่งแก่ลูกแก่หลานต่อไป เฮ็ดหยังก็ให้ลูกหลานนิยมชมชอบเด้อใหญ่เด้อ อย่าให้ลูกหลานได้ด่า เป็นจังใดก็หมู่เฮาอยู่ในวัยนี้ก็มีอายุมั่นขวัญยืนเป็นผืนฉัตรกั้ง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปไสมาไสก็หูแจ้งตาใส ไปไวมาคล่อง
ยายมาตลอด
สิไปไสมาไสก็ให้ลูกหลานนิยมชมชอบ ย่อมือนบตบมือไหว้ มื้อนี้ก็สิได้รดน้ำดำหัวของผู้เฒ่า เป็นวันผู้สูงวัย
จ้า
พ่อเมียแน่นอน
ยายรักพี่น้องจ้า
2 ปีแล้วเอายาย
บ๊ายบาย
เอา 2 ปีแล้วบ่ให้กิน
เองด้วยนะครับ
โอ้ ให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเด้อ ผู้ก็เฒ่า